นอน3 คืน 4 วันอบรม แล้วก็ไปดูสถานที่ต่างๆในโครงการ ลูกมันใหญ่มากนะลูกนึงเป็นกิโลเลยนะเขาขยายพันธุ์อยู่ครับ เพราะวันนั้นผมไปผมก็ขอเขาอยู่ ขอแค่ เบี้ยเดียวเขาก็ยังให้ไม่ได้เขาบอกเขาขยายก่อน เขาก็จะส่งไปทั่วประเทศมันเป็นโครงการพระราชดำริ ที่เขาจะให้ เมล็ดพันธุ์ให้คนดูแล มีอะไรอีก หมดยัง หมดอะไรทักหรือยัง
สรุปค่ะกรรมการ
แปลงไหนเป็นตัวเกรงครับลุง
สรุป
ถ้าเป็นผักกาดก็แปลงนี้
ผักกาดก็แปลงนี้
เอาละมีโอกาส
มีโอกาส
เข้าตากรรมการ สาวปานนะครับเข้าตากรรมการมากที่สุดนะครับ
มีโอกาสหมดก่อนเพื่อน มันโตแล้วต้องกินนะ
โตแล้วก็ต้องกิน
ถ้ามันแก่แล้วมันจะกินไม่ได้ ผักอันนี้ต้องกินใบมันเป็นผักกินใบ
ไม่ลูกนี่กินได้ยัง
เอาเมื่อกี้ก็กินโชว์แล้วไง
กินได้แล้วใช่ไหมคะ
กินได้แล้ว
เย็นนี้ก็หมดเลยใช่ไหม
จัดเลยไหม
เย็นนี้ก็จัดเลย
อาจจะได้เอาถุงมา
ไหนต้นฮักไปไหนต้นฮักต้นฮัก
ต้นฮัก
พอต้นฮักไปรปภต้องมาเฝ้า
คุณลุงครับคุณลุงไปอบรมที่ไหนนะครับ อบรมยัง Smart Farmer
อยู่บ้านนานกเขาครับโครงการพระราชดำริ โครงการราชนิเวศ บ้านนานกเขา เป็นโครงการพระราชดำริภาคอีสาน ไปนอน4 วันกับ3 คืน
นอน4 วัน 3 คืน
แม่นแล้ว
แล้วคุณลุงเอาเวลาไหนอบรมครับมีแต่
เอาละ
ไปใส่ครับ
อย่าถอยอย่าถอย
อย่าถอย
โอ้ตายแล้วเดี๋ยว เอาใหม่ก
กลับมาใหม่
อบรม4 วันนอน3 คืนโอเคเอากรอแล้วกรอแล้ว
ได้ยินว่านอน4 วัน 3 คืนก็เลยสงสัยว่าคุณลุงเอาเวลาไหนไปอบรม
กรอแล้วครับ
ว่าถ้านอน4 วัน 3 คืนเสียโยเกือบอาทิตย์นะครับ
อบรม4 วันนอน3 คืน
โอ้ครับผมก็
understood
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผักดารานั่นนี่ ผักแพรว
แพรว
ไหนไหนอะแมงกะบี้แมงกะบี้มาแล้วบอก
มาแล้วเอาเลย เร็วลุงถามหาเร็ว
เร็วเร็วแมงกะบี้มาเร็ว เร็วแปลงของ
ขอฟังไปเลย
อันนั้นทำมาอย่างดีใช่ไหมคุยกันแบบกระนุ้งกระนิ้งฉันรักเธอเธอรักฉันฉันรักเธอเธอรักฉันฉันรักเธอเธอรักฉัน สุดท้าย
เม็ดมันเหลือครับทุกคน
ไม่ใช่
ใช่เปล่า
พูดอย่างนั้นลุงไม่ได้พูดอย่างนั้น
เกิดการไม่เข้าใจกันหรือเปล่าตรงนี้ ต่างคนต่าง
แหมคิดเสียดีนะ
ถูกเปล่า
ชอบใจเลยนะ
เห็นภาพเห็นภาพ
เอาจริงๆนึกภาพออกเลยเนาะ
นึกภาพออก
แม่คุยกันมาอย่างดีเลยฉันรักเธอเธอรักฉันฉันรักเธอเธอรักฉัน
อันนี้มีกระดาษทั้งหมดเลยนะ เราทิ่มไว้ตรงนี้เลย
โอ้นี่เหรอ
เนี่ย
เห็นไหมกระดาษทิชชู่สงสัยมีน้ำตาลงตรงนี้ด้วย
ใช่ป่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นน้ำตาแมงกะบี้หรือน้ำตาเอ็มเดอร์ เอาเขาเห็นหลักฐาน
หมดกัน ก็เป็นแปลงที่ทำที่เร็วที่สุดเลยครับ
ครับอันนี้อะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย
หญ้า
หญ้าครับ
ไม่ใช่เราปลูกเองบ่
ไม่ครับ
แล้วเมื่อไหร่จะเอาออก
เดี๋ยวให้มันโตอีกนิดนึงครับ
โอ้ตายแล้ว
เลี้ยงยากอ่ะ
เลี้ยงหญ้า
ตาครับมันต้นเล็กดึงยากครับต้นใหญ่
อ้าวปีน เอาไม่ข้ามฮะไม่ข้ามฮะ
เอานายผักที่ก็มีแบบฮาๆเยอะด้วยเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
มาไม่ทัน
ย้ายไปเด้อมะเขือนี่
ป้าดา
ไม่ดา
ป้าดาผักชีลาวลุง
ผักชีลาวของแม่ดาเป็นยังไงเนาะ
ลุงบอกไปมาดาหน่อยลุง
เรื่องไหนของป้าดา
นี่คือไอ้ผักชีลาวที่มีแต่หญ้า
ชื่อก็
เป็นยังไง
ปลูกใหม่เด้อนี่เด้อปลูกข้างๆย้ายปลูกข้างๆไม่ใช่ปลูกตรงกลางแบบนี้ ปลูกข้างๆแบบนี้แล้วก็เติมน้ำแบบนี้เติมทิ้งไว้เลยครับ แล้วก็เอา ฟางมา ใส่ตรงกลางปิดหน้าดิน
ครับ
แค่นั้นครับปลูกพืชไม่ยาก
ลุงบอกย้ายหมดเลย
ย้ายปลูกด้านข้างไงเพราะเรายกร่องอย่างนี้ไหมล่ะร่องแล้วก็เปิดเนี่ยแล้วก็พักน้ำให้เป็นช่วงๆแบบนี้
ย้าย แล้วมันจะดูดน้ำมาได้
เนี่ยป้าดาอยู่ตรงนี้
นี่มันดูดน้ำไม่ได้
เนี่ยแล้วก็เปิดน้ำทิ้งไว้มันน้ำมันซึมเข้าต้นไง
พืชมันจะดูดซับน้ำของมันเอง
ครับ
ขอให้มีน้ำอยู่ในร่องเนี่ย
นี่หน้ามันเริ่มเหลืองหลายต้นแล้วน่ะ
เดี๋ยวเราก็ต้องมาช่วยกันแก้ใหม่ทั้งหมดนะฮะ
ความชุ่มชื้นมันขึ้นไปไม่ถึงไง
ใช่ใช่
น้ำมันต้องไหลจากที่สูงลงที่ต่ำอยู่แล้ว แต่พืชมันมีรากมันก็หยั่งมันก็จะดูดซับขึ้นเอง ไม่ต้องไปลดที่แปลงมันครับถ้าลดที่แปลง วัชพืชมันก็จะขึ้นมันโดนน้ำมันมา แต่ถ้าไม่โดนน้ำมันก็ลังนะมันก็ไม่ขึ้น พืชมันเราเพาะมาแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นมันก็กินน้ำของมันเอง กว่าพืชนั้นจะโตกว่าวัชพืชจะขึ้นอันนี้ก็โตแล้ว โอเคบอ ได้ยินบอ
ฮะหูไหนครับ
แล้วผักชีลาวของแม่ดาเป็นยังไง
สวยครับสวย
นั่นไง
เอารื้อใหม่ไหมทำใหม่ไหม
ไม่รื้อก็ ป้าดาก็ดึงไอ้ต้นที่มันไม่สมบูรณ์ออกเลี้ยงต้นที่มันเจริญขึ้น เพราะมันหนาอยู่แล้ว ตัวน้ำ อ๋อไอ้แมงกะบี้อ่ะพระเอกตายตอนจบ โอ้เขาทะเลาะกันเขาบอกแล้ว
คณะกรรมการก็มา สรุปแล้วสรุปลุง สรุป
อันนี้เหลือบ่ครับลุง
เหลือครับยังไม่มีที่ลง
ต้นทานตะวันต้นทานตะวันอยู่ข้างหลัง
มันไม่เหลือแล้วปลูกได้
ปลูกได้
ได้หมดเลย
เดี๋ยวค่อยเอาเซมแซมมา
ต้นแคนี่โตไวนะมันโตขึ้น
นี่มองเนื้อนี่ก็บุปลูกต้นแค่
แต่ในเนินนี่ว่าจะปลูกไอ้ทานตะวันตรงนี้ครับ
เออถ้าตะวันเดี๋ยวมันก็ตายต้นแค่เดี๋ยวมันก็ขึ้น
จะปลูกแซมกันไปเรื่อยๆลองรอไปเลย
แค่ไหม
แค่ครับ
แค่เธอ อ่ะโอเค
ที่ยกแปลงใครแล้ว
สรุปแล้วนะคะก็
อันนี้พี่จะปลูกไว้ยังไงปลูกให้มันสวยบอก
ครับพี่เฟื่องแกจะปลูกแต่ว่ายังไม่ได้แบ่งออกมาครับลุง ผมกระจายออกมาเป็นต้นๆอีกรอบนึงครับ
ถ้าอย่างนี้มันแข็งแรงแล้วย้ายได้
แค่ที่สี่ย้อนแล้วก็แล้ว
แข็งแรงย้ายได้
ลูกย้อนแล้วก็แล้ว
แต่มันช้ำง่ายนะ
พี่เฟื่องลองปลูกดูครับแกก็เลยทำตรงนี้ดูก่อน
ใส่เยอะไปไง หลุมละ4 เมตร4 เมตร4 เมตรเลยนะสี่ต้นก็โอเคอยู่
แค่ไหม
ถ้าให้เหลือสัก3เลย
แค่ดิแค่ดิพวกเจ้าเห็นว่า
เพราะว่าต้นทานตะวันมันจะเป็นลำต้น
แค่ดิเห็นบ่
มันจะค่อยๆแข็งขึ้นมาใช่ไหมล่ะ
ครับ
ยิ่งมันเป็นดอกลำต้นก็ยิ่งแข็ง
ใครคนบางแคผู้สูงอายุเหรอครับคนบางแค
โอ้ย3 เมตรมันก็งอกนะ2 เมตร3 เมตรมันก็งอกแล้ว
แต่ว่า
มันใส่เยอะแล้วก็เสียดายเวลาเราถอนมันทิ้งอะเวลาเราย้ายมันนี่มันช้ำมันไม่เหมือนต้นไทรเลยนี่ตายยาก
ต้นไม้
จะตัดอย่างนี้ไปช้ำยังติดเลย
หยอดหลุมละ2 เมตร
แม่นบ่อันนี้กรรมการร่วมด้วยเนี่ย
ตัวแทนเบาหอม
ตัวแทนนะครับ
ตัวแทน
อ๋อตัวแทนเนาะ
นินน้อย
ได้กินข้าวไปโรงพยาบาลไม่ได้กินป่ะเจ้าสิถอยไปครับก็ดอกกระเดียเท่านี้นะโอ้ต้องหากล้องนี่ต้องเอาเต็มตัวลุงต้องหากล้องกันป่ะครับ
ไปวันนี้ใครว่างมั่งพี่ชัยว่างป่ะ
ว่างครับลุง
เคลียร์หลังบ้านว่างป่ะ
ว่าง
ไปบ้านนอกว่างป่ะ
ครับผม
เคยผมเนี่ย
ไม่ได้เสยดูหลายหัวหน้า
อยากลองไหมลุงครับ
ฮะ
มีของฝากอยู่กระท่อมนะครับ
เมื่อวานก็ยังบอกว่าเจ้าหน้าเจ้าเหมือนใครนะวะอะอะ
ใครอ่ะ
เหมือนกันมากเลยได้ป่ะ
ครับผม
ไปบ๊ายบาย
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ